ขั้นตอนการใช้งานตู้เก็บตัวอย่างตรวจ Swab Room แบบ Positive Pressure 1. ปลดสายน้ำทิ้งของ Air Condition ออกจากจุดแขวน ให้ปลายท่อน้ำทิ้งอยู่ในจุดที่ต่ำกว่าระดับตู้เก็บตัวอย่างตรวจ 2. เปิดฝา Box Tube Dispenser เพื่อให้ Pressure Gauge วัดแรงดันภายในอ่านค่าได้ถูกต้อง 3. เสียบสายไฟปลั๊กที่ตำแหน่งจ่าย 220 โวลต์ 4. On Breaker F1 Main Power ตู้ Swab Room ตำแหน่งผนังด้านนอกตู้เก็บตัวอย่างตรวจจุดสังเกต เมื่อ on จะมีไฟแสดงสถานะที่ตัวเบรกเกอร์ติด On Breaker F2 Main Power ตู้ Consumer ตำแหน่งในตู้
Wave Beats Music.
Consumer จุดสังเกต เมื่อ on จะมีไฟแสดงสถานะที่หน้าตู้ Consumer ติด On Breaker F3 Main Power ปลั๊กแสงสว่าง ตำแหน่งในตู้ Consumer On Breaker F4 Main Power Air Condition ตำแหน่งในตู้ Consumer 5. เปิดสวิตช์ S1 แสงสว่างภายในตู้ Swab Room จะติด และจะเป็นการจ่ายไฟเข้า Air Pro Fan ชุดเติมอากาศ 6. เปิด Air Condition โดยการกดปุ่ม On ที่รีโมทคอนโทรล ปรับความแรงพัดลมและอุณหภูมิตามความต้องการ 7. กดปุ่ม On ที่ Air Pro Fan กด 1 ครั้งเท่ากับการเพิ่ม speed 1 ระดับ เพิ่ม speed ให้แรงดันเท่ากับ 12 พาสคาล โดยสังเกตที่ Pressure Gauge ตำแหน่ง Mark 8. On สวิตช์ด้านหน้าของตัวอินเตอร์คอม 1 ด้านในตู้ Swab Room และอินเตอร์คอม 2 ด้านนอกตู้ Swab Room ด้วยการหมุนสวิตช์ด้านข้างไว้ที่ประมาณ 50% กำหนดช่องสื่อสารทั้งสองเครื่องให้ตรงกัน กดปุ่ม Talk เมื่อต้องการพูด คุย
Wave Beats Music.
เพียงเท่านี้ตู้เก็บตัวอย่างตรวจ Swab Room ก็พร้อมใช้งาน หมายเหตุการ swab ผู้ป่วยควรใช้ถุงมือสวมทับถุงมือตู้ swab อีกชั้นเพื่อป้องกันเชื้อโควิด ขั้นตอนหลังการใช้งาน 1. กดปิดสวิตช์ S1 ปิดแสงสว่างและตัดการจ่ายไฟเข้า Air Pro Fan 2. กดปุ่ม Off Air Condition จากรีโมทคอนโทรล 3. Off Breaker ที่ตู้ Consumer F4 F3 F2 ตามลำดับ 4. Off Breaker F1 Main Power ตู้ Swab Room ตำแหน่งผนังด้านนอกตู้ 5. ปิดฝา Box Tube Dispenser เพื่อป้องกันแมลงเข้าอุดตันในท่อวัดแรงดัน 6. ถอดสายไฟปลั๊กเก็บเข้าที่กรณีไม่ใช้งานแล้วควรถอดออก 7. เก็บสายท่อน้ำทิ้ง Air Condition เข้าที่เก็บ พบปัญหามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม